ยังไงชวนกินกาแฟอีกแล้วพี่น้อง แก้วที่สองแล้วพี่น้อง <laughs> ไม่รู้จะทำอะไรพี่น้องฝนตกทั้งคืนน่ะ แต่เขาตกไม่เยอะอะพี่น้องตกนิดๆหน่อยๆตกไม่เยอะ ตกทำแบบว่าทำให้เราขี้เกียจอย่างนั้นนะป้าโมกก็ แก้วกาแฟเอ้ยเรียกว่ากาแฟแก้วที่สองเนาะก็มานั่งเดี๋ยวป้าโมกก็จะปลูกต้นไม้นิดๆหน่อยๆพี่น้อง ก็เดี๋ยวจะแพนให้ดูนะว่าข้างหน้าป้าโมกนี่มีอะไรบ้างนะพี่น้องนะ อันไหนเขาเรียกว่าอันไหนก็ได้ที่เราทำให้เราสบายใจอ่ะพี่น้องแล้วมีความสุขเดี๋ยวป้าโมกแพนกล้องให้ดูข้างหน้านะคะ นี่พี่น้องเห็นไหม มีจุกจุกจิกจิกพี่น้องมีหลายอย่างนะพี่น้องนะ นี่พวกก็เพาะถั่วด้วยพี่น้อง ถั่วแล้วก็แตงกวาพี่น้อง ถั่วแล้วก็แตงกวาฟักทองพี่น้องนี่ จุกจุกจิกจิกพี่น้องอันไหนทำได้ป้าโมกก็จะทำหมดเลยนะคะ พี่น้องเนี่ย เห็นไหม นี่เห็นไหมตรงนู้นขึ้นแล้วพี่น้องนี่ มียอดแล้วเห็นไหม ทางนู้นก็มียอดสวยงามแล้วนะจ๊ะเนี่ยตรงนี้ก็สับปะรดก็เพิ่งใส่แบบกากมะพร้าวพี่น้อง เนี่ยจุกจุกจิกจิกพี่น้องอันไหนทำได้เราก็ทำแล้วแหละมันมีความสุขมากมายเลยอ่ะนะ มีความสุขพี่น้องจิบกาแฟที่แก้วที่สองแล้วป้าโมกอ่ะ แก้วที่สองอ่ะ <laughs> อากาศมันเย็นพี่น้อง โอเคสวัสดีก่อนนะคะพี่น้องสวัสดีก่อนนะคะสวัสดีค่ะ